โอเค สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนที่สนใจในเรื่องของการทำเซิร์ฟเวอร์เกมแล็กกันนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอพิเศษนะครับ ที่ผมจะภูมิใจมอบให้จากใจนะครับ ก็คือวิธีการทำ map นั่นเองนะครับ คลิปวิดีโอแรกนี้ผมก็จะเสนอในเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมกันก่อนเลยนะครับ โดยโปรแกรมนี้ ผมจะสอนผมจะอธิบายในเรื่องของโปรแกรมก่อนละกันนะครับ คลิปนี้ โดยโปรแกรมนี้นะครับ ผมจะฝากไฟล์ไว้ที่เว็บของผมก็คือ www.kynr.org นะครับ ก็อย่างนี้แหละ .org นะครับ ตัวย่อ ก็สามารถหาดาวน์โหลดกันได้นะครับ ชื่อโปรแกรมอะไรก็ดูกันเองนะครับ ขอไม่บอกละกัน โอเค เมื่อคุณดาวน์โหลดโปรแกรมมาเรียบร้อยทำการแตกไฟล์นะครับ แล้วจากนั้นจะได้โปรแกรมแบบนี้มา เรามาดูการตั้งค่ากันก่อนเลยนะครับ ก็มาดูที่ config อันนี้นะครับ มันผ่านไปหาตัวไหน data config แล้วก็อันนี้นะครับ นี่ คุณก็ไปหา <coughs> คุณเมื่อคุณเจอแล้วคุณก็คลิกเปิดขึ้นมานะครับ เรามาดูในส่วนอันอื่นคุณไม่ต้องไปสนใจนะครับ ดูในส่วนที่ผมบอกก็พอนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนอีกทีนะครับ ส่วนไปเป็นสอนเป็นส่วนๆไปนะครับ คุณจะได้ เข้าใจไม่งงนะครับ ไม่ต้องไปดูนะครับ ดูในส่วนที่ผมบอกเดียว โอเค อันแรกที่คุณจะต้องดูเลยคือตรงนี้นะครับ directory ก็คือตัวเกมของคุณนะครับ อยู่ที่ไหนของผมอยู่ที่ ID เกม แล้วก็ ragnarok นะครับ ผมเปิดให้ดู ID นะครับ เกม ragnarok นี่นะครับ เว้ยผิดนะครับเมื่อหา directory เจอแล้วต่อมาในดูในส่วนของ GIF นะครับ GIF ก็คือคุณก็ก๊อปอันบนมาเลยนะครับ แล้วก็อันแรกก็คือ data นะครับ ให้เหมือนผม อันนี้ให้เหมือนผมนะ แล้วอันนี้ก็เป็นที่อยู่ของคุณนะ ถ้าคุณมี Data เสริมก็ใส่ไปนะครับ Data เสริมก็คือนี่ผมจะไม่บอกกัน Data อันนี้ก็คืออะไร คือผ่านไปหา Data GIF ของ Server Rack หลักนั่นเอง มันจะไปหาพวก texture model นะครับ อะไรต่างๆ ก็จะสามารถหาในผลนี้นะครับถ้าคุณไปหา texture อื่นๆโมเดลอื่นๆมาคุณก็ใส่ต่อไปแบบผมนะครับ ต่อมาสิ่งที่คุณจะต้องดูเลยต่อมาคืออันนี้ นี่อันนี้นะครับ อันนี้คืออะไร คือ เวลาเปิดโปรแกรมมาเนี่ยคุณจะให้โปรแกรมเนี่ยมันแสดงหน้าจอขนาดไหน กว้าง ยาวนะครับ width height นั่นเอง โอเคผมตั้งไว้กว้าง 6,600 ยาว 900 เวลาเปิดโปรแกรมมามันก็จะได้ อย่างนี้นะครับ เสียงหมาไม่รู้ว่าจะลอยเข้าไปไหมขออภัยด้วยนะครับ ก็ผมตั้งไว้ 1,600 900 นะครับเปิดโปรแกรมมาผมก็ได้ขนาดนี้ นะ โอเคเมื่อทำการ ปรับเสร็จเรียบร้อยคุณกด save นะครับแล้วก็ปิดไปนะครับคุณก็จะเปิดโปรแกรมได้นะครับจากนั้นมาที่ไฟล์มาดูที่ไฟล์นะครับ จากนั้นมาที่ Open from GIF ก็คืออะไรในส่วนนี้ก็คือการเปิด map ของ Data ของเรานั่นเอง นะครับ เปิด map ขึ้นมาผมยกอย่าง อันนี้สุดจะไม่สมบูรณ์นะหาไม่เจอต้องหาเอา นี่ มอล็อกผมไปหามอล็อกมอล็อกมอล็อกอยู่ไหนมอล็อก มอล็อกมอล็อกมอล็อก โอ้เสียเวลาเปิดอันไหนแล้วกันอันนึง อ่ะ นะครับอันนี้คือการเปิด map ที่มีอยู่ในเกมแล้วนะครับขึ้นมา ก็จะได้ map แบบนี้มานะครับถ้าใครทำแบบผมได้ก็คือถือว่าการตั้งค่า เป็นอันเสร็จนะครับโอเคผ่านนะครับ ก็ แถบเครื่องมือนี้ วิธีการทำ วิธีการเพิ่มยังไง ผมจะมาอธิบาย ในคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอ กดติดตาม channel กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับติดตามชมต่อคลิปต่อไป นะครับโชคดีนะครับบ๊ายบาย